สวัสดีครับมาพบกันมาอีกแล้วนะครับ กับช่องกระเกตพระบ้านแม่ลูกพระเครื่องครับ สนใจองค์ไหนโทรมาได้ครับ ที่เบอร์โทร 0811081964 ครับผม อันที่หนึ่งนะครับเป็น หัวชะมดครับผม หลวงพ่อผีนะครับผมนี่ครับ หัวชะมดหลวงพ่อผีนะครับ เปิดไว้ที่1,500ครับผม นี่ครับ หัวชะมดหลวงพ่อผีนะครับผมนี่ครับ
มีสองหัวนะคะพี่
มีสองหัวนะครับ
มีสองฝั่ง
มีสองฝั่งนี่ครับผมเปิดไว้ที่1,500ครับผม นี่ครับเป็นแบบนี้ครับผม อย่าเปิดไปที่1,500ครับผมชะมดหลวงพ่อผีนะครับ ต่อไปนะครับ ตะกรุดหลวงพ่อทบครับผมเปิดไว้ที่
600 บาท
600 บาทครับผม นี่ครับ ตะกรุดหลวงพ่อทบ เปิดไปที่600 บาทครับผมนี่ครับ เปิดไปที่600 บาทครับผม ครับผม แป๊บนะครับ ต่อไปนะครับ โอเค
หลวงพ่อทองสุขตะกรุดหลวงพ่อทองสุข
ตะกรุดหลวงพ่อทองสุขครับผม เปิดไปที่600 บาทครับผม นี่ครับ ตะกรุดหลวงพ่อทองสุขครับผม เปิดไปที่600 บาทครับผมนี่ครับ ต่อไปนะครับเป็นช่อ หลวงพ่อเงินครับผม เปิดไปที่
1,300 บาทครับ มีกี่องค์บอกลูกค้าด้วย
1,300 บาทครับผม มีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9องค์ครับผม
9 องค์
น่าจะมี9องค์ครับผม เปิดไปที่
1,300 บาท
1,300 บาทครับผมนี่ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ
สวยงามมากครับ
สวยงามมากเลยครับผม ต่อไปนะครับเป็น กะลาแกะ หนุมานครับผม นี่ครับ
กะลาแกะหนุมานหลวงพ่อกวย
กะลาแกะหนุมานของหลวงพ่อกลวยครับผมนี่ครับ
700 บาทครับลูก
700 บาทครับผม
หมุนให้ทั่วเลยลูก
นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับ เปิดไว้ที่700 บาทครับผม มีจานด้วยครับ ต่อไปนะครับ ขุนแผนหลวงปู่ทิมครับผม นี่ครับขุนแผนหลวงปู่ทิมเปิดไว้ที่500 บาทครับผมนี่ครับ ด้านหลังมีเหรียญด้วยครับ เปิดไปที่500 บาทครับผม ตะกรุดหลวงปู่ทิมครับ เอ๊ะ ขุนแผนหลวงปู่ทิมครับผม ต่อไปนะครับเป็น หลวงปู่ทวดครับผมเปิดไปที่500 บาทครับผม นี่ครับพระผงหลวงปู่ทวดครับผม เปิดไปที่500 บาทครับผม ต่อไปนะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อแดงครับผมเลี่ยมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังครับผมเปิดไว้ที่500 บาทครับผม นี่ครับเหรียญหลวงพ่อแดงครับผมเปิดไว้ที่500 บาทครับผม นี่นะครับ ต่อไปนะครับเป็น เหรียญพ่อหลวงพ่อท่านเขียวครับผม
หลวงพ่อท่านเขียว
เลี่ยมพลาสติกกันน้ำครับผมเปิดไว้ที่500 บาทครับผม นี่ครับ เปิดไว้ที่500 บาทครับผมเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวครับผม ต่อไปนะครับเป็น สมเด็จเลี่ยมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังครับผมเปิดไว้ที่500 บาทครับผมนี่ครับ เปิดไว้ที่ 500 บาทครับผม
ตามภาพไปนะคะพี่ ตามภาพเลยนะคะพี่ภาพไม่ชัดยังไงพี่ add ไลน์มาได้นะจ๊ะพี่ 0811081964 จ้ะ add ไม่ขึ้นแนะนำให้โทรหาจ้ะเดี๋ยวแม่ค้า add หาคุณลูกค้าเองนะคะพี่
ต่อไปนะครับเป็น
มีดหลวงพ่อฤาษีลิงดำ 1,000 บาทครับ
มีดหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับ1,000 บาทครับผมเลี่ยมพลาสติกครับผม
1,000 บาทจ้ะ
พร้อมผ้ายันด้วยครับผมเปิดไว้ที่1,000 บาทครับผม นี่ครับเปิดไว้ที่1,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยเลี่ยมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังครับผมเปิดไว้ที่500 บาทครับผม นี่ครับเปิดไว้ที่500 บาทครับผมเหรียญกลมหลวงพ่อกวยครับผม ต่อไปนะครับเป็น
งบน้ำอ้อย
งบน้ำอ้อยครับผม เปิดไว้ที่500 บาทครับผมนี่ครับงบน้ำอ้อยเป็นแบบนี้นะครับ เปิดไว้ที่500 บาทครับผม ต่อไปนะเป็นเหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่ครับผม เปิดไว้ที่500 บาทครับผม
เป็นพิมพ์สองหน้าบอกเขาด้วยลูก
เป็นพิมพ์สองหน้านะครับ
500 บาท
500 บาทครับผม นี่ครับต่อไปนะครับเป็น ปิดตา
หลังแบบ
หลังแบบครับผม
พ่อแก้ววัดเครือวัน
หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับผม เปิดไว้ที่500 บาทครับผม นี่ครับปิดตาหลังแบบนะครับเปิดไว้ที่500 บาทครับผม ต่อไปนะครับเป็น เหรียญรูปหล่อหลวงพ่อพรหมครับผม
เป็นรูปหล่อหรือไม่ใช่เหรียญ
อ๋อรูปหล่อหลวงพ่อพรหมครับผม นี่ครับ ใต้ฐานเป็นใต้ฐานมีรูประฆังด้วยครับ
เป็นก้นระฆังครับ
เป็นก้นระฆังครับผม
เป็นก้นระฆัง
เป็นก้นระฆังนะครับเปิดไว้ที่500 บาทครับผม
สวยงามมากครับองค์นี้
สวยงามมากเลยครับ องค์นี้ครับผม นี่ครับต่อไปนะครับเป็น ปิดตา ปิด
ปิดตา
ตาหลวงปู่โต๊ะครับผม มีตะกรุดด้วยครับ เปิดไปที่500 บาทครับผมปิดตาหลวงปู่โต๊ะครับผม เปิดไปที่500 บาทครับผม ต่อไปนะครับเป็นล็อกเก็ต หลวงปู่หมุนครับผม
นี่เปิดสัก700
เลี่ยมพลาสติก700 บาทครับผม
หน้าปกนี้ใช่ไหม
ด้านหลังมีพระพิฆเนศแล้วก็มีตะกรุดด้วยครับผม
มีเหรียญ มีพระหน้าปกด้วยปะ ใช่ไหม
มีพระหน้าปก
มีตะกรุด2 ดอก
มีตะกรุด2 ดอกครับผม เปิดไปที่700 บาทครับผม ล็อกเก็ตหลวงปู่หมุนครับนี่ครับผม ต่อไปนะครับ รูปภาพหลวงพ่อแดงครับผม นี่ครับ รูปภาพหลวงพ่อแดงเปิดไว้ที่600 บาทครับผม นี่ครับรูปภาพหลวงพ่อแดงครับผมเปิดไว้ที่600 บาทครับผม ไปนะเป็น
หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกลูก
อันนี้เป็นหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกครับผม นี่ครับเปิดไว้ที่500 บาทครับผม หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกครับ
ไอ โอนไปของ
เปิดไว้ที่500 บาทนะครับผม
เราถ่ายให้สองคนเขาโอนให้เราซื้อเราเปลี่ยน
ต่อไปนะครับอันนี้เป็น
มาก่อน500กับ550อันนี้เป็นพระกุยุทธราวดี
พระกุยุบธราวดีครับผมเปิดไว้ที่500 บาทครับผม นี่ครับพระกุยุบธราวดีครับผมเปิดไว้ที่500 บาทครับผม ถ้าถามเป็นแบบนี้นะครับต่อไปนะครับเป็น หลวงปู่ทวดครับผม พระหลวงปู่ทวดครับผมเปิดไว้ที่500 บาทครับผม นี่ครับเปิดไว้ที่500 บาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็น รูปหล่อ
รูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก
หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับผม เปิดไว้ที่500 บาทครับผม ใต้ฐานเขียนว่าหลวงพ่อจงครับผม เปิดไว้ที่500 บาทครับผมต่อไปนะครับเป็น ปิดตา ทราบที่ครับผม
ปิดตาแร่บางไผ่ไม่ทราบพิมพ์ลูก
ปิดตาแร่บางไผ่ไม่ทราบพิมพ์ครับผม
700 บาทลูก
700 บาทครับผม เปิดไว้ที่700 บาทนะครับปิดตาแร่บางไผ่ครับผม ให้ถามเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็น เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชียงเลงครับผม เปิดไว้ที่500 บาทครับผมนี่ครับ หลวงปู่ไข่ครับผมเปิดไว้ที่500 บาทครับผม ต่อไปนะครับ เป็น เหรียญ
หลวงพ่อนาย
หลวงพ่อหนาครับผมเลี่ยมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังครับผม เปิดไปที่500 บาทครับผม นี่ครับ เปิดไปที่500 บาทนะครับ เหรียญหลวงพ่อหนาครับผม
โอเคนะคะ พี่ขาสนใจองค์ไหนยังไงแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่ add ไลน์มาหาหนูได้ทั้ง2เบอร์นะจ๊ะพี่ที่ใต้คลิปที่หนูเขียนไว้นะคะพี่มีเบอร์ 0811081964 นะคะพี่และ 0840659180 จ้ะ add ไลน์มาทั้ง2เบอร์จ้ะพี่ขาโทรมาได้ทั้ง2เบอร์แล้วก็ย้ำด้วยนะคะพี่ว่าดูมาจากช่องการะเกดพระบ้านแม่ลูกพระเครื่องหรือว่ายังไงนะคะพี่เพราะว่าจะได้หาของให้ถูกนะคะพี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกดพระบ้านแม่ลูกพระเครื่องไว้นะคะพี่ EP นี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ